สวัสดีครับคุณตุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
มาเลยฮะมาดูกีฬากันมีผลอะไรบ้างฮะวันนี้
ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ ครับก็วันนี้มีความพร้อมของนักเตะทีมชาติไทย
อืม
ตอนนี้อยู่ที่โอมานแล้วนะครับ มีความ
อ๋อพรุ่งนี้แข่งพรุ่งนี้แข่งอ๋อ
พรุ่งนี้แข่งนะครับซึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีของเราจะถ่ายทอดสดด้วย
ไปครบยังคะ
ครบแล้วครับนัก
อ๋อ
ใจเย็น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 
เตะเดินทางไปสมทบเรียบร้อย <laughs> แล้วก็มีความพร้อมของนักเตะทีมชาติไทย ซึ่งลงฝึกซ้อมที่โอมานกุนซือวินฟรีดเชฟเฟอร์เองบอกว่าถ้าหากจะเอาชนะโอมานได้เนี่ยต้องมีโชคเข้ามาช่วยสักเล็กน้อยเหมือนกัน
ครับ
เอาตายละแล้วจะมีกำลังใจเชียร์ไหมเนี่ยเอา
นะฮะ <laughs> คือตอนนี้เนี่ย ไม่ตอนนี้ทีมพร้อมเต็มที่นะฮะมันมี สาม ปัจจัยหลักเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับมีรายงานมาจากคุณพุทธิคุณสุนทรนนท์จากโอมานครับ
เอา
ครับขอบคุณครับวันที่สองของการฝึกซ้อมที่โอมานของทีมชาติไทยนะครับวินฟรีดเชฟเฟอร์เองก็ค่อนข้างที่จะพอใจกับสภาพความฟิตของหกนักเตะที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ การฝึกซ้อมครั้งที่สองที่โอมานของทีมชาติไทยนะครับก็ได้นักเตะมาครบยี่สิบคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงฝึกซ้อมกันในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับที่จะเป็นเวลาที่ใช้แข่งขันจริงนะครับแน่นอนครับสภาพอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่านักเตะทุกคนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับรวมถึงหกผู้เล่นที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะครับซึ่งวินฟรีดเชฟเฟอร์เองนะครับก็ได้แยกให้หกผู้เล่นที่เพิ่งเดินทางมาถึงนั้นซ้อมเรียกพละเรียกพละกำลังก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับและก็เข้ามาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมต่อไปซึ่งวินนี่ก็ค่อนข้างพอใจที่ทุกคนอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมลงสนามแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเตรียมทีมมาได้ไม่ดีที่สุดก็ตามครับซึ่งวินนี่เองก็เผยว่าเกมกับโอมานมีสามสิ่งที่สำคัญหากจะเป็นผู้ชนะนั่นก็คือมีทีมเวิร์กที่ดีนักเตะมี character ที่มุ่งมั่นที่จะเอาชนะนะครับแล้วก็สุดท้ายต้องยอมรับว่าขอให้โชคเข้าข้างทีมไทยด้วยครับ ด้านจามุยธีรศิลป์แดงดาครับกองหน้าตัวความหวังที่บาดเจ็บกับทีมชาติมาตลอดในช่วงหลังนะครับเนื่องจากกรำศึกหนักมาตลอดทั้งฤดูกาลก็ยืนยันว่าเกมกับโอมานตัวเขาเองนั้นพร้อมเต็มที่ที่จะทำหน้าที่เพื่อชาติครับ
ก็ตอนนี้ก็พร้อมครับก็มีมีช่วงเวลาที่ได้พักไปแล้วก็กลับมาแต่ว่ามันอาจจะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็พร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะลงเล่น
โดยทีมชาติไทยครับหากจะต้องการเข้ารอบสิบทีมสุดท้ายนะครับก็ต้องเอาชนะโอมานและก็ลุ้นให้ออสเตรเลียเอาชนะซาอุดิอาระเบียให้ได้ในวันเดียวกันด้วยครับโดยเกมจะมีขึ้นวันพุธนี้ครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในบ้านเราโมเดิร์นไนน์ทีวีถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้ชมกันถึงบ้าน พื้นที่คุณสุนทรนนท์สำนักข่าวไทยรายงานจากประเทศโอมานครับ
ครับก็สามสิ่งนะครับที่วินฟรีดเชฟเฟอร์บอกไว้ว่าจะต้องมีนะฮะหนึ่งทีมเวิร์ก
คือ ทีมเวิร์กต้องมี
สองสองความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ชนะแล้วก็สามโชคครับ
โอเค โอเค จบมีไหมสามอย่างนี้มีไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะต้องต้องต้องดูนะความพร้อมล่าสุดก็ น่าจะเต็มที่สำหรับทีมชาติไทย
จริงๆนะผมเป็นโค้ชได้นะถ้าอย่างเงี้ยเฮ้ยทีมเราจะชนะได้ต้องอาศัยโชคนะ
ครับ ครับ
ผมก็ ผมเป็นโค้ช
คือสถานการณ์นะครับทีมชาติไทยเนี่ยต้องเอาชนะโอมานให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็รอรุ้นให้ออสเตรเลียไปเอาชนะซาอุดิอาระเบีย
ใช่ถูกต้อง นี่เขาหมายถึงตรงนี้เขาหมายถึงตรงนี้ว่าต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ
ครับ อ่านิดนึง
ดีขึ้นไหม
เออ ฮะ
ดูดีขึ้นไหม
ก็ดูดีขึ้นนะ
เหรอ
ใช่
แต่ยังไงก็ต้องตามเชียร์นะครับตามลุ้นกันนะฮะพรุ่งนี้สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโมเดิร์นไนน์ทีวีถ่ายทอดสดให้ชมกันถึงบ้านเลย
ต้องตามเชียร์พรุ่งนี้ ครับ โอเคฮะ สิบหกสามสิบ
นะครับ
นะฮะเปิดโมเดิร์นไนน์นะครับให้กำลังใจทีมชาติไทย
ครับ
และช่วยภาวนาผลอีกหนึ่งทีมค่ะ
ใช่
ถูกต้อง
ใช่ครับเอาละครับมาดูเทนนิสกันต่อนะครับโนวัคโยโควิชนะครับมือหนึ่งของโลกจากเซอร์เบียเก็บชัยชนะในการกลับมาลงเล่นเทนนิสครั้งแรกในรอบห้าสัปดาห์นะครับในเทนนิสที่ดูไบนะครับเป็นเทนนิส เอ ที พี World Tour รายการดูไบ ดิวตี้ฟรีเทนนิสแชมเปี้ยนชิพชิงเงินรางวัลรวมประมาณห้าสิบสองล้านบาทนะครับแข่งกันที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับชายเดี่ยวในรอบแรกโนวัคโยโควิชมือหนึ่งของโลกและแชมป์เก่าสามสมัยติดต่อกันจากเซอร์เบียนะครับซึ่งลงแข่งขันแมตช์แรกนับตั้งแต่คว้าแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นเมื่อห้าสัปดาห์ที่แล้วใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบแปดนาทีครับหวดเอาชนะทางด้านของซดิกมาเซลสเตเบ้นะครับมือเจ็ดสิบสองของโลกจากเยอรมนีไปสองเซตรวดหกต่อสี่และหกต่อสองนะครับก็เข้ารอบที่สองไปรอพบผู้ชนะระหว่างเซอร์เกย์สตาคอฟสกี้จากยูเครนหรือว่าโอมาอาวาดีนักหวดเจ้าถิ่นนั่นเองครับ ส่วนทางด้านของน้องชายของโยโควิชลงแข่งขันในรายการนี้เช่นกันครับมาโกโยโควิชครับวัยยี่สิบปีซึ่งเป็นนักหวดมือที่แปดร้อยหกสิบเก้าของโลก
อืม
ลงเล่นในฐานะมือ wild card นะครับ
เอ้ย
แล้วก็ลงเล่น <laughs> ใช่ฮะ
คนนั้นใช่ไหมคน นี่ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่านะฮะ
เออ ใช่นะใช่นะ
<laughs> คือหน้าตาจะคล้ายๆโยโควิชคนขวามือเนี่ยนะฮะก็แต่ว่าแพ้ไปนะครับแพ้ไปตกรอบแรกก็ยังชนะแมตช์แรกในทัวร์ไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับก็ต้องตามดูกันต่อว่าน้องชายจะขยับขึ้นมาทาบรัศมีของพี่ชายได้หรือเปล่านะครับส่วนคนนี้ครับมาดิฟิสมือหกจากสหรัฐก็เอาชนะอันเดสเบกจากเยอรมนีไปสองเซตรวดนะครับหกต่อหนึ่งทั้งสองเซตก็ผ่านเข้ารอบที่สองเช่นกันนะครับส่วนลูคัสเลโกจากสโลวาเกียก็ดวลมาราธอนกว่าสองชั่วโมงนะครับเอาชนะเซอร์ไกบับกาจากยูเครนไปสองต่อหนึ่งเซตสองต่อหก หกต่อสองและเจ็ดต่อหกไทเบรกสิบสี่ต่อสิบสองนะครับเรียกว่าเล่นไทเบรกกัน
โอ้ โห
มากมายทีเดียวนะฮะอึดพอสมควรนะครับไปรอพบผู้ชนะระหว่างโทมัสเบริสจากเช็กกับเบนจามินเบเกอร์จากเยอรมนีต่อไปนะครับรายการนี้โรเจอร์เฟเดอเรอร์นักหวดมือสามของโลกจากสวิสแล้วก็ซึ่งเป็นอดีตแชมป์สี่สมัยแล้วก็ทางด้านของแอนดี้มอร์รี่นะครับมือสี่ของโลกจากสกอตแลนด์ก็จะลงแข่งขันด้วยในวันนี้นะครับก็ตามผลกันได้มาดูความเคลื่อนไหวของทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเมื่อวานนี้ออกมาเปิดเผยว่าการที่ทีมนั้นขายเชสฟาเบกัสและซาเมียนัสรีออกไปจากทีมนะครับทำให้สโมสรนั้นมีกำไรถึง
อึดน่ะ
สองพัน กับ สี่ร้อย ล้านบาททีเดียวครับ การที่ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับตัดสินใจขายเชสฟาเบกาสให้กับทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาของสเปน แล้วก็ซาเมียนัสรีให้กับทีมระบายสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำให้อาร์เซนอลมีกำไรก่อนหักภาษี สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับตามรายงานของผลประกอบการในช่วง หก เดือน จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับโดยอาร์เซนอลก็ได้เงินจากการขาย สอง นักเตะตัวหลัก รวมเป็นเงิน หกสิบสาม ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สามจุดหนึ่ง พันล้านบาทนะครับแม้ว่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลเดอะกันเนอร์ก็ตามนะครับทำให้สโมสรนั้นมีกำไรเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ตรงข้ามกับผลประกอบการเมื่อ หนึ่ง ปีก่อนหน้านี้นะครับขาดทุนไป หกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สามร้อยห้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับอาร์เซนอลปัจจุบันมีทางด้านของสแตนโคเอนเก้นะครับซึ่งเป็นเศรษฐีชาวอเมริกันเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ไม่สามารถคว้าแชมป์มาตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับโดยกลุ่ม Arsenal Supporter Trust นะครับซึ่งเป็นกลุ่มแฟนบอลที่มีหุ้นจำนวนเพียงเล็กน้อยของสโมสรก็มองว่าถ้าหากว่าอาร์เซนอลนั้นพลาดไปเตะยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ก็จะทำให้สูญเสียรายได้ไปอย่างน้อย สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สองจุดสอง พันล้านบาทนะครับหลังจากเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ ห้า ประตูต่อ สอง แล้วก็ขยับแซงเชลซีขึ้นไปรั้งในอันดับที่สี่นะครับแต่ว่าแต้มเนี่ย
เท่ากัน
เท่ากันเลยลูกได้เสียก็เท่ากันนะฮะสำหรับอาร์เซนอลกับเชลซีนะครับแต่ว่าในยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ดีสักเท่าไหร่
อืม น่าจะจบแค่นั้น
น่าจะจบแค่นั้นเดี๋ยว
ตามอยู่ สี่ศูนย์
เดี๋ยวกลับมาเล่นที่เอมิเรตสเตเดียม
ยิงก็ ห้าศูนย์ เลยเหรอ
เป็นไปได้ไหมฮะ
ก็ลองดูนะฮะให้กำลังใจกันแล้วกัน
ครับ
ผมไม่ได้เป็นแฟนทีมนี้
ครับ
ผมว่าคุณเสนอข่าวเขายาวไป
ยาวไปนะฮะสำหรับอาร์เซนอลเอามาดูในเรื่องของลิเวอร์พูลบ้าง
จบ
มาดูลิเวอร์พูลดีไหมฮะ
ลิเวอร์พูลมีอะไรอีกอะ
มีควันหลงเมื่อวานนี้ที่ได้แชมป์ฟุตบอลคาร์ลิงคัพเอาชนะจุดโทษคาร์ดิฟซิตี้ไปได้มีควันหลงการแสดงความดีใจของแฟนบอลของหงแดงลิเวอร์พูลมาให้ชมกันนะครับลองไปชมกันครับ
อย่าเยอะนะอย่าเยอะขอร้อง
ไม่เยอะฮะไม่เยอะนี่ฮะเป็นแฟนบอลเด็กน่ารักทีเดียวครับวัย
โอ้
จิ้มตาตัวเอง
หกขวบแล้วก็เอามือไปจิ้มตาตัวเอง คือดีใจมากนะฮะที่
นี่แหละนี่แหละ
คว้าแชมป์แรก
แฟนบอลทีมนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ คาร์ลิงคัพเนี่ยสมัยที่แปดนะครับแล้วก็เป็นแชมป์แรกในรอบหกปี
เออ
ไม่เป็นไร เอาเถอะได้แชมป์นำอะไรก็ได้ไม่เป็นไร
นี่จังหวะที่แอนโทนีเจอราร์ดยิงจุดโทษไม่เข้าในลูกสุดท้ายพอดีนะฮะเจ้าหนูคนนี้วัยหกขวบเท่านั้นเอง
อ้าวอ้าว อ้าว เออยังยังแจ๋วยังแจ๋วโอ
ยังโอเคอ้ยู่
ย
อ่า
อ่าหลับตาเชียร์ไปเลย หลับหูหลับตาเชียร์ไปเลยลูก
คือไปแล้วข้างหนึ่งนะครับไปจิ้มแล้วก็ตาในปลายข้างแล้วแต่ว่ายังยังดีใจอยู่
ยังบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชียร์ต่อ ถูกใจป๋าจริงๆเลย
นะแล้วก็
เออ
ทำให้เหล่าบรรดาเดอะค็อปเนี่ย happy กันไปในช่วงนี้ก็คือมีความสุขนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคาร์ลิงคัพเป็นถ้วยใบเล็กที่สุดของอังกฤษตอน
ถูกต้องถูกต้องนี่ฮะ
ฟังดูน้ำเสียงมันดูเดือดเดือดยังไงไม่รู้นะ
นี้ก็ตาม ไม่ไม่เดียด <laughs> อันนี้ชื่นชมอันนี้ชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีด้วยความจริงใจ
ถ้วยมิกกี้เมาส์ที่เขาเรียกไง
อุ๊ย
ถ้วยมิกกี้เมาส์
น่ะโอ้โห
ของเขาเลยอ่ะ
มาสองเลย
ของเขาเลยอ่ะ
ก็เป็นคาร์ลิงคัพสมัยที่แปดแต่เป็นแชมป์แรกในรอบหกปี
ครับ
นั่นมันขยี้คุณผู้ชม
พอแล้ว
ขยี้จังเลย
ขอบคุณมากคุณตุ๋ย
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับนาโนนะอะไรกระสอบทรายที่จะไว้เตรียมรับมือน้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมมาเลยแล้วไม่กลัวแล้วทีนี้
เออกลัวกลัวกลัวอย่ามาอย่ามาจะดีกว่า
เรามีถุงนาโนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ